บ้านหรูสไตล์โมเดิร์นตกแต่ง Luxury ค่ะ อยู่ในอำเภอเมืองใกล้ห้างเซ็นทรัลเฟสติวัลเพียงแค่ สิบสอง นาทีเท่านั้นเอง การเดินทางสะดวกสบายไปสนามบินก็ ยี่สิบสอง นาทีนะคะ ออกแบบมาอย่างสวยงามนะคะ พร้อมกับสระว่ายน้ำส่วนตัว ฟังก์ชันบ้านนะคะ สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ และสามารถจอดรถได้แบบกว้างขวาง หก คันสบายๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับโบและทีมงาน Kumuang Property นะคะ วันนี้ค่ะโบพาทุกท่านนะคะ มารับชมบ้านสไตล์โมเดิร์นตกแต่ง Luxury นะคะ แล้วก็ทำเลที่ตั้งดีเยี่ยมมากเลยนะคะ ใกล้กับศูนย์การค้านะคะ เซ็นทรัลเฟสติวัลค่ะ เพียงประมาณ สิบสอง นาทีเท่านั้นเองนะคะ การเดินทางจากสนามบินค่ะ ยี่สิบสอง นาที สิบเก้า กิโลเมตรนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตลาดรวมโชคนะคะ เป็นตลาดขนาดใหญ่ แล้วก็มีโชคมอลล์นะคะ ก็จะมีศูนย์การค้าร้านค้าร้านอาหารนะคะ ธนาคารครบครันเลย ใช้ระยะเวลาเพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้นเอง ส่วนโรงเรียนนานาชาตินะคะ ก็จะใกล้กับโรงเรียนนครพายัพ International School ค่ะ ระยะเวลาประมาณ เจ็ด นาทีค่ะ ส่วนหมู่บ้านนี้นะคะ เป็นหมู่บ้านที่เงียบสงบค่ะ บ้านหลังนี้ค่ะ มาพร้อมกับเนื้อที่ดินค่ะ หนึ่งร้อยสิบสาม ตารางวา พื้นที่ใช้สอยก็กว้างขวางเลยนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบสี่ ตารางเมตร ฟังก์ชันบ้านมีถึง สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ สระว่ายน้ำส่วนตัว การตกแต่งดีไซน์นะคะ ก็จะเป็น Luxury เลยค่ะ คุณผู้ชม เฟอร์นิเจอร์ครบครัน เครื่องใช้ไฟฟ้าครบหมดเลยนะคะ สำหรับความสวยงามนะคะ ของบ้านหลังนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวตามโบมารับชมกันได้เลย แต่ก่อนที่เราจะไปรับชม โบขอฝากทุกท่านอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดบ้านสวยๆในจังหวัดเชียงใหม่ส่งตรงจากช่องเราค่ะ เดี๋ยวโบพามารับชมด้านหน้าบ้านกันก่อนนะคะ ซึ่งบรรยากาศของบ้านหลังนี้นะคะ ก็เงียบสงบเลยค่ะ เป็นบ้านนะคะที่อยู่ในโครงการหมู่บ้านธนาวันที่ไม่ใหญ่มากนะคะ ก็จะได้รับความเป็น private ส่วนตัวค่ะ บ้านจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัวบ้านค่ะก็จะได้วิวนะคะ ตรงนี้จะเป็นตัวของสนามบาสนะคะ เป็นพื้นที่ที่ทำกิจกรรมนะคะ ออกกำลังกายค่ะ คุณผู้ชม ส่วนถนนในโครงการนะคะ ก็กว้างถึง แปด เมตร รถสวนกันได้สบายค่ะ แล้วก็ด้านนี้นะคะ ก็เป็นรั้วกำแพงบ้าน บ้านหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นรูปที่ดินเป็นแบบหน้ากว้างเลยนะคะ คุณผู้ชม รั้วกำแพงบ้านก็สูงถึง สอง เมตรกว่าเลย ด้านหน้าเนี่ยเราก็ปลูกต้นไม้ตกแต่งไว้ให้นะคะ โทนสีเนี่ยก็จะเป็นแบบโมเดิร์นเลยค่ะ ทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นประตูทางเดินเล็กนะคะ เผื่อมีพี่แก๊ปมาส่งของนะคะ ก็สามารถเข้าทางด้านนี้ได้ค่ะ แล้วก็ทางเข้าบ้านหลักนะคะ จะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ แล้วบ้านหลังนี้นะคะ ปรับถมสูงเลยค่ะ ตัวของ พื้นที่จอดรถนะคะ ก็จะเป็นวัสดุพื้นคอนกรีตพิมพ์ลาย บ้านหลังนี้นะคะ สามารถรองรับจอดรถได้เนี่ยหกคันสบายๆเลยค่ะ ในหลังคาโรงจอดรถนะคะ สามคัน ด้านนอกอีก สามคันนะคะ หรือถ้าแบบชิดๆแน่นๆ เวลาชวนแบบว่าเพื่อนฝูงมีแขกมาเยอะๆอย่างเงี้ยนะคะ เจ็ดคันยังได้เลยนะคะ และพอเข้ามาค่ะก็จะเห็นพื้นที่ของบรรยากาศความสวยงามของตัวบ้านเลยนะคะ จะตกแต่งเป็นแบบโมเดิร์นนะคะ คลาสสิกค่ะ ภายในนะคะ ก็เฟอร์นิเจอร์ครบครันเลย ภายนอกเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ เขาก็จะเป็นโทนสีควันบุหรี่นะคะ มีสีดำมาผสมค่ะ แล้วก็จะมีงานอลูมิเนียมแบบมีงานไม้มาด้วย ก็ทำให้ตัวบ้านเนี่ยดู cozy ไปในตัวด้วยนะคะ แล้วก็ฝั่งทางด้านนี้นะคะ ก็จะปลูกต้นไทรเกาหลีไว้ให้นะคะ ให้ความร่มรื่นน่าอยู่ค่ะ พื้นที่ด้านนอกนะคะ ถือว่าลงต้นไม้ให้แบบลงตัวเลยไม่น้อยไปนะคะ แล้วก็ไม่เยอะไปด้วย ก็เหมาะที่ว่าเราไม่ต้องแบบ ตัดหญ้าดูแลเยอะนะคะ ส่วนด้านนี้พื้นที่ลงจอดรถนะคะ ก็กว้างขวางจอดรถได้สามคันเลยค่ะ คุณผู้ชมมีตัวของปลั๊กไว้ให้เรียบร้อยนะคะ พอเราจอดรถมาปุ๊บด้านหลังตรงด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับตัวของห้องเก็บของนะคะ แล้วก็พื้นที่ด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนถ้าแบบ เรามีพี่พ่อบ้านพี่แม่บ้านอยู่ประจำนะคะ หรือพี่คนสวนหรือใครที่แบบท่านไหนที่ไม่ได้อยู่แบบเฝ้าแบบเหมือนไม่อยู่บ้านประจำอย่างเงี้ยมีอยากให้คนมาดูแลบ้านให้ เราก็มี service ให้ด้วยนะคะ ตรงด้านนี้คือตรงนี้จะเป็นแบบว่า bunk bed เลยนะคะ มีเตียงแบบสามชั้นนะคะ เผื่อแบบนอนได้นะคะ เป็นเตียงนอนแบบนี้เลย แล้วก็มีห้องน้ำให้ในตัวด้วย มีพื้นที่อาบน้ำด้วยนะคะ ก็ ลงตัวเผื่อว่าเราต้องการมี ที่แม่บ้านอยู่ประจำนะคะ ส่วนมายังทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่นะคะ ที่จะไปยังด้านหลังบ้าน ด้านนี้ห้องนี้นะคะ ก็เป็นพื้นที่สำหรับห้องเครื่องไฟตัวของสระว่ายน้ำแล้วก็เก็บตัวของ อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆได้นะคะ เดี๋ยวมายังด้านนี้กันต่อได้เลย นะคะ คือเข้ามาแล้วบรรยากาศก็พบกับความสวยงามของสระว่ายน้ำเลยนะคะ เป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือค่ะ ขนาดความกว้างอยู่ที่ สี่ เมตรนะคะ ยาวอยู่ที่ เจ็ด เมตรค่ะ แล้วก็ระบบตัวของสระว่ายน้ำนี้นะคะ ก็มีระบบแบบไฟนะคะ ที่สามารถเปลี่ยนสีได้ถึง หกสิบ สีเลยนะคะ และยังมีตัวของจากุชี่นะคะเจสปาไว้ให้นะคะ ให้เราทำสปานะคะ พื้นที่ตรงเนี้ยตรงของเฉลียงข้างนอกตรงระเบียงตรงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะวางเตียงนอนอาบแดดโต๊ะกาแฟอะไรเล็กๆน่ารักน่ารักได้นะคะ ส่วนทางด้านนู้นนะคะ ก็จะเป็น พื้นที่ของโซนล้างตัวนะคะ เดี๋ยวโบพามายังด้านนี้ก่อนนะคะ นี่เลยก็คือดีในความคิดโบเนี่ยก็คือดีมากนะคะที่ว่าทางเจ้าของเขาก็ปูกระเบื้องไว้ให้รอบบ้านเลยนะคะแล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของการตัดยงตัดหญ้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่นะคะของโซนล้างตัว แล้วก็ด้านนี้เช่นกันค่ะ นี่นะคะ ก็สามารถเดินได้รอบบ้านเลย ตรงนี้เราก็ปูกระเบื้องไว้ให้รอบบ้านแล้วดูแลรักษาง่าย ส่วนทางเข้าบ้านนะคะ ก็สามารถเข้าทางด้านนี้ก็ได้นะคะ เข้าทางด้านนี้ก็ได้ หรือจะเข้าทางด้านนี้ก็ได้นะคะ ก็ตัวของผนังเนี่ยก็จะเป็นผนังกระจกนะคะ ประตูสไลด์นะคะ เดี๋ยวตามโบมารับชมด้านในกันค่ะ เข้ามายังด้านในกันแล้วนะคะ ตัวของบานประตูสไลด์นะคะ ก็จะเป็นสีเขียวตัดแสงนะคะ เวลาเราอยู่ข้างนอกค่ะ ก็มองไม่เห็นข้างในนะคะ คนในบ้านก็จะมีความเป็น private ส่วนตัว หรือว่าถ้าแสงเยอะๆมากนะคะ ก็จะถนอมสายตาด้วย ในบ้านก็จะไม่จ้ามากนะคะ ก็จะออกแนวบรรยากาศ cozy เลยค่ะ พื้นที่ของตรงด้านนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็จะเป็นโถง double volume นะคะ เป็นโถง foyer นะคะ สูง หกจุดสาม เมตรเลยนะคะและก็ฝั่งด้านนี้นะคะ ก็มีพื้นที่นะคะ อันนี้เป็นตู้ใส่รองเท้านะคะ หรือตรงนี้ก็ไว้แบบเก็บกุญจงกุญแจนะคะ วางไว้ให้นะคะ แล้วก็มีพื้นที่ให้เราวางโทรศัพท์ชาร์จแบตนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นพื้นที่ของต้อนรับก่อนเลยนะคะ และมายังด้านนี้กันค่ะ ก็เป็นพื้นที่ของตัวของ Common Area นะคะ เป็นพื้นที่ของ Family Area ค่ะ ตัวของฟังก์ชันชั้นหนึ่งนะคะก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำในตัวนะคะ รองรับนะคะ ท่านไหนมีคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุนะคะ หรือจะไว้รองรับเกสก็ได้ค่ะ คุณผู้ชมมีห้องนอนชั้นหนึ่งไว้ให้นะคะ พื้นวัสดุชั้นหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นพื้นกระเบื้องเคลือบแกรนิโตนะคะ ขนาดความกว้างอยู่ที่ หกสิบ เซนติเมตร ยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ และก็ทางด้านนี้นะคะ ก็จะมีพื้นที่นะคะ เป็นแบบตู้โชว์แบบว่าให้เราวางของโชว์นะคะ และมีพื้นที่ชาร์จแบตด้วย ส่วนด้านหลังตรงด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่นะคะของตัว island นะคะ เอาไว้ตระเตรียมอาหารนะคะ เป็น top หินนะคะ อย่างดีเลยค่ะ พื้นที่แบบกว้างขวางมากนะคะ พร้อมกับตัวของเก้าอี้บาร์ไว้รองรับนะคะ อันนี้ก็แบบ service นะคะ ทำ breakfast smoothie นะคะ แล้วก็พื้นที่ pantry ครัวของเขาค่ะ ก็ built-in มาให้ครบสรรเลยนะคะ คืออันนี้ทำอาหารไม่แรงมากนะคะ มีซิงค์ล้างจานให้นะคะ แล้วก็เตา induction นะคะ ตัวนี้ก็สองหัว มี hood ดูดควันครบพร้อมเลย งาน built-in ก็ระเบียบเรียบร้อยนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้า ตู้เย็นสองประตูนะคะ ของใหม่หมดเลยนะคะ เฟอร์นิเจอร์ แล้วก็ที่เชื่อมกับโซนของตัวครัวยุโรปตรงด้านนี้นะคะ ตรงด้านหลังนี้ค่ะ ก็จะเป็นพื้นที่ของห้องครัวไทย โบมองว่าเขาทำผนังกั้นแบบเป็นสัดเป็นส่วนดีมากๆเลยค่ะ ฝั่งทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ของ นี่เลยค่ะ ห้องครัวไทยมีประตูบานสไลด์ให้นะคะ แล้วก็พื้นที่ตรงด้านนี้ตัวของนี้ก็มีพื้นที่เอาไว้วางกับคงกับข้าวนะคะ แบบส่งให้ทางห้องภายในนะคะ แล้วก็ครัวไทยนะคะ เป็นครัวปิดคือกลิ่นไม่ฟุ้งนะคะ แล้วก็ได้รับแสงธรรมชาติดีด้วยนะคะ ตัวของครัวไทยก็มีเตา induction ไว้ให้สองหัว hood ดูดควันครบพร้อมนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าครบค่ะ เตาอบไมโครเวฟ เครื่องล้างจานด้วยนะคะ ตัวของ island นะคะ ก็ยังมีพื้นที่กว้างนะคะ ให้เราเอาไว้ตักเตรียมอาหาร ซิงค์ล้างจานมีให้ แล้วก็ built-in นี่เลยนะคะ ครบพร้อมมากๆเลยค่ะ คือวางของได้แบบค่อนข้างเยอะมากนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ช่องแสงธรรมชาติเข้ามาตรงห้องครัวไทยดีเลย ก็ทำให้สว่างโปร่งไม่แออัด แล้วก็มีการระบายอากาศดีด้วยนะคะ ห้องก็จะได้ไม่ชื้นมากนะคะ นี่ก็จะเป็นประตูบานสไลด์แบบนี้เลยนะคะ ด้านข้างบ้านค่ะ เวลาแบบบางทีอย่างเงี้ยเราก็เปิดให้กลิ่นออกระบายอากาศได้ค่ะ ถือว่าคัดสรรมาให้อย่างดีเลยนะคะ ส่วนพื้นที่ของห้องครัวไทยมายังด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นอันนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นคือเขาเก็บพื้นที่แต่ละห้องมุมเนี่ยออกแบบดีมากเลย มีเครื่องซักผ้าเตาอบมาให้ แล้วก็ built-in ปิดผิวเพื่อแบบไม่โชว์ ไม่ต้องโชว์เครื่องซักผ้าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็มีผนัง built-in ไว้ให้นะคะ คิดรายละเอียดเล็กๆน้อยๆให้ ส่วนทางด้านนี้ก็เป็นของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำห้องนี้ก็จะมีพื้นที่กว้างเลยค่ะ จะเป็นห้องน้ำแบบที่สามารถอาบน้ำได้ด้วยนะคะ ก็กว้างขวางนะคะ อ่างล้างมือตรงนี้ใช้ของแบรนด์ American Standard ส่วนโถสุขภัณฑ์ของห้องน้ำของบ้านหลังนี้จะใช้แบรนด์คอตโต้เป็นหลักเลย ห้องน้ำห้องนี้นะคะ ยังได้นี่เลยค่ะ ก็คือมันก็ดูไม่แออัดนะคะ บางทีอย่างเงี้ย เราก็สามารถเปิดอย่างนี้ได้ด้วย แต่ว่าก็เปิดระบายอากาศไม่มีคงจะแบบไม่มีใครเดินมาข้างหลังอะไรอย่างนี้นะคะ มีพื้นที่อาบน้ำด้วย มีเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้เรียบร้อยนะคะ และเดินมายังด้านนี้นะคะ ก็เป็นพื้นที่ของตัว dining area นะคะ ซึ่งก็จะเชื่อมกับโซนของครัวยุโรปนะคะ dining area นะคะ ตกแต่งไว้ให้นะคะ ก็จะเป็นแบบโซฟาอย่างดีเลย รองรับ หก ท่านนะคะ ตรงนี้ก็มีตัวหินอ่อนนะคะ เป็นท็อปหินแกรนิตค่ะ และส่วนทางด้านหลังโบนะคะ ก็มีงาน built-in นะคะ decoration ไว้ให้ งาน built-in ค่อนข้างครบมากเลยค่ะ เอาไว้แบบให้เราเนี่ยเก็บของให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ใส่อุปกรณ์ได้ครบเลยนะคะ ก็ภายในของ living area เนี่ยบรรยากาศคือโล่งมากนะคะ แล้วก็ได้เห็นวิวสระว่ายน้ำ เห็นวิวต้นไม้นะคะ อยู่ได้อยู่บ้านเนี่ยหลังนี้ก็อยู่ได้ทั้งวันเลยนะคะ ส่วนเขาดีไซน์ของ living area มาให้เนี่ยเพื่อให้แบบได้เห็น บรรยากาศโปร่งๆได้ทั่วบ้านเลยนะคะ ส่วนของตัวเซตโซฟาก็เป็นโซฟาผ้าอย่างดีเลยนะคะ ตรงนี้ก็รองรับไว้ให้ถึง สาม ท่านนะคะ ตรงนี้ค่ะ จริงๆนอนเล่นกันอย่างเงี้ยสบายมากเลยนะคะ สี่ห้า ท่านได้ค่ะ โต๊ะกลางมีครบพร้อมเรียบร้อย คือบ้านหลังเนี้ยไฟแต่ละมุมนะคะ ตกแต่งมาจะออกเป็นสี warm สีส้มนะคะ คุณผู้ชม แล้วก็ตัวของผนังกระจกนะคะ เป็นบานประตูสไลด์นะคะ สามารถให้เราเนี่ยเดินแบบออกได้ทั่วมุมบ้านเลย บางทีเราอยากจะไป service ข้างหลัง อยากจะไปแบบดูเอาของเอาของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะเปิดได้หมดเลยนะคะ นี่ ก็ครบหมดนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วก็ส่วนของ living area ตรงนี้นะคะ ก็ติดเครื่องปรับอากาศหนึ่งทิศทางไว้ให้นะคะ เป็นของแบรนด์ แอล จี ถึง สอง ตัวเลยนะคะ คุณผู้ชม ตรงนี้ก็จะมีพื้นที่ของเด็กๆ คือเขาออกแบบมาให้เผื่อว่าคุณลูกๆอะไรอย่างนี้นะคะ นั่งเล่นกันตรงนี้นะคะ ทำกันบงกันบ้านอะไรตรงนี้แบบเป็นมุมนั่งเล่นของเด็กๆอะค่ะนะคะ นั่งอ่านหนังสือนั่งชิลอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ หน้าต่างบานสไลด์นะคะ สไลด์ออกไปได้ด้วยนะคะ built-in มาให้ ส่วนฝั่งด้านนี้ก็เป็นพื้นที่ของหนึ่งห้องนอนนะคะ ที่อยู่ชั้นล่าง ห้องนอนแต่ละห้องตกแต่งไว้ให้สวยงามไม่แพ้กันเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นประตูบานสไลด์นะคะ นี่เลย นี่ห้องนอนห้องนี้นะคะ ก็จัดมาให้ครบเรียบร้อยงาน built-in นี่แน่นทุกมุมเลยนะคะ เตียงนอนค่ะจะเป็นแบบ ห้า ฟุตนะคะ ซ้ายขวาเนี่ยมีพื้นที่โต๊ะข้างเตียงไว้ให้นะคะ เดี๋ยวบูพามาดูทางด้านนี้ก่อน อันนี้ก็ built-in สำหรับรองรับทีวีนะคะ ด้านนี้นะคะ งาน built-in ของเขาก็คือดีไซน์มารองรับเผื่อว่าเป็นโต๊ะทำงานเล็กๆ โต๊ะทำการบ้านให้กับคุณลูกๆได้นะคะ built-in ไว้ให้ เครื่องปรับอากาศมีให้ครบพร้อม นี่เลยค่ะ อันนี้ห้องนอนห้องนี้ หรือรองรับแขกก็ได้นะคะ เวลาแขกมาเยี่ยมหาที่บ้านเนี่ยคือแบบ โอ้ มีความสุขนะคะ เห็นสระว่ายน้ำ ซึ่งตัวของประตูบานสไลด์ก็สามารถที่จะเลื่อนได้แบบนี้เลย อย่างนี้เลยนะคะ ได้กว้างๆเลยนะคะ บรรยากาศ แล้วก็ฝั่งด้านนี้นะคะ ก็เป็นโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ รองรับไว้ให้ โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ตรงนี้ก็เป็นแบบ อ่า นี่เลยนะคะ สามารถปรับสีได้ด้วยนะคะ สี warm ๆ คุณผู้หญิงเวลาเราจะแต่งหน้าออกไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ดูโทนได้ อยากจะปรับยังไงก็เป็น แอล อี ดี เลยนะคะ built-in ไว้ให้ ส่วนด้านนี้เป็นตู้เสื้อผ้านะคะ ที่โบชอบก็คือทุกห้องนอนนะคะ มีตู้เสื้อผ้า มีเฟอร์นิเจอร์ให้ครบครันโต๊ะเครื่องแป้งอะไรอย่างเงี้ย มีให้ครบเลยนะคะ และด้านนี้ก็พื้นที่ของห้องน้ำของห้องนี้นะคะ กว้างขวางเลยค่ะคุณผู้ชม โทนสีขาวละมุนสบายตานะคะ ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้ครบพร้อมเรียบร้อย ก็ตัวของส่วนใหญ่โถสุขภัณฑ์ทั้งหลังเนี่ยก็จะเป็นของแบรนด์คอตโต้ ถัดมาออกมายังด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่นะคะ ที่เราจะขึ้นไปยังชั้นสองกันค่ะ คือตัวของบันไดนะคะ ก็ตกแต่งได้สวยงามเลยนะคะ เป็นแบบว่ามีไฟทางเดินขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็กระจกกั้นไว้ให้นะคะ ตรงเนี้ยคือเราได้เห็นแบบตัวของดีไซน์บ้านได้หมดเลย ก็คือเป็นโมเดิร์นมากนะคะ บางหลังหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือเราก็จะเห็นแบบว่ามันเป็นทึบหมดเนาะ แต่บ้านหลังเนี้ยก็คือไปทุกมุมอย่างเงี้ยค่ะ มันโปร่งโล่งมากเลย เดี๋ยวตามโบขึ้นไปชมชั้นสองกันนะคะ ขึ้นมายังชั้นสองกันแล้วนะคะ ฟังก์ชันชั้นสองค่ะ จะมีทั้งหมด สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำในตัวนะคะ คุณผู้ชม แล้วก็ฝั่งด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นโถงทางเดินนะคะ ไปหนึ่งห้องนอน แล้วก็อีกสองห้องนอนจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตัวของฟังก์ชันชั้นสองเนี่ยก็ตกแต่งไว้สวยงามเช่นกัน เวลาเราเดินขึ้นบันไดตรงด้านนี้ พอเรามาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เราได้เห็นวิวภูเขานะคะ แบบโหเห็นชัดเจนมากเลยค่ะ ฝั่งด้านนี้ แล้วก็ตัวของผนังกระจกตรงนี้นะคะ ก็รองรับแบบคือแสงไม่เข้าจ้ามากนะคะ คุณผู้ชม ส่วนนี้เลยนะคะ เวลาโถงทางเดินเรามองลงไปเนี่ยก็จะเป็นโถง double volume นะคะ สวยงามเลยนะคะ แล้วก็ตกแต่งโคมไฟไว้ให้บรรยากาศแบบ cozy เลยค่ะ ส่วนชั้นสองเนี่ยเผื่อตรงเนี้ยที่มีไว้ให้เนี่ยเผื่อบางทีอย่างเงี้ยค่ะ เราหิวตอนกลางดึก คือเราไม่ต้องลงแบบบันไดไปที่ห้องครัวนะคะ ก็มีตู้เย็นไว้ให้นะคะ ขนมขนมอะไรเล็กๆน้อยๆเครื่องดื่มอย่างเงี้ยมีให้เรียบร้อยเลยค่ะ ดีแล้วก็ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ ห้องนอนนี้นะคะก็รองรับเผื่อไว้แบบว่าให้กับคุณลูกๆนะคะ ห้องนี้ตกแต่ง built-in ไว้ให้ครบเรียบร้อย มาพร้อมฟังก์ชันแบบตัวของเตียงนอนเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นแบบ queen size เลยนะคะ อย่างที่โบแจ้งเนี่ยนะคะ คือบ้านหลังนี้ดีไซน์ออกแบบเนี่ยมาให้ตัวของงาน built-in เนี่ยให้ครบหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวของโต๊ะเครื่องแป้ง โต๊ะทำงาน ตู้เสื้อผ้านะคะ บิวไว้ให้ครบเรียบร้อย ตรงนี้ก็จะมีพื้นที่นะคะสำหรับไว้ทำงานทำการบ้าน โทนสีของห้องนี้เขาก็จะเป็นแบบ wallpaper เป็นโทนสีเทานะคะ แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์แบบตกแต่งเป็นแบบงานไม้อย่างเงี้ยค่ะ ให้ดูแบบอบอุ่นไปในตัวด้วยนะคะ ส่วนของเครื่องปรับอากาศก็มีให้เรียบร้อย ด้านนี้ค่ะนี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนโต๊ะเครื่องแป้งไว้แต่งหน้าตรงด้านนี้นะคะ ห้องน้ำด้านนี้เลย มีประตูบานสไลด์ นะคะ กว้างขวางค่ะ ห้องนี้ก็ไม่ถึงแบบเล็กนะคะ เป็นห้องนอนรอง ห้องน้ำก็มีพื้นที่ใช้สอยที่ลงตัวนะคะ โถสุขภัณฑ์นะคะ เป็นของแบรนด์คอตโต้มีพื้นที่อาบน้ำนะคะ shower แล้วก็เครื่องอทำน้ำอุ่นมีให้ครบเรียบร้อย แล้วก็มายังด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ คือตรงผนังตรงด้านนี้คือ wallpaper ไว้ให้หมดเลยนะคะ ทั้งหลังเลยค่ะ คุณผู้ชมนี่ก็ตกแต่งกรอบรูปไว้ให้สวยงาม ห้องนี้นะคะเป็นห้องของ Master Bedroom ค่ะ ห้อง Master Bedroom ก็ครบฟังก์ชันนะคะ พื้นที่แรกเข้ามา อันนี้ก็จะเป็นโซนแบบตู้เสื้อผ้า built-in นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบสีแบบออกแนวโกโกนิดนึงนะคะ built-in ไว้ให้โต๊ะครบเลย อันนี้ก็จะเป็นแบบ king size เลยนะคะ เตียงนอน ฝั่งด้านนี้ก็โต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็ทีวีติดผนังงาน built-in มีให้ครบเรียบร้อย ห้อง Master Bedroom จะเป็นเครื่องปรับอากาศฝังสี่ทิศทางนะคะ สีก็ cozy นะคะ ออกสี warm ๆสีส้มนะคะ แล้วก็จุดเด่นของห้องนี้นะคะ เขาก็จะมีตัวจากุชี่ทำสปาไว้ให้ด้วยนะคะ โอ้ไอเดียเก๋มากเลย ซึ่งบางทีอย่างเงี้ยเราแบบคนแบบถ้าคนที่ชื่นชอบอยู่บ้านอย่างเงี้ยนะคะ เรานอนซีรีส์แช่น้ำอุ่นๆ สปาขัดผิวพื้นที่ตรงนี้ แล้วก็ enjoy กับวิวของภูเขาด้วยนะคะ นี่ห้องนี้นะคะได้วิวดีมากเลย เพราะว่าพื้นที่ด้านหลังตรงนี้จะเป็นพื้นที่ตาบอดที่อีกนานเลย เราจะ take view แบบนี้อีกนานมากที่อาจจะหลายหลายหลายปีหลายสิบปีอยู่นะคะ เพราะว่าอาจจะไม่ได้ไม่มีใครมาสร้างบล็อกวิวไว้นะคะ เราก็ take view ตรงนี้ได้แบบเต็มที่เลย ตรงนี้ก็จะเป็นแบบพื้นที่สวนนะคะ แล้วก็มองไปคือต้นไม้นะคะ แล้วก็ภูเขาแบบเต็มที่มากเลยนะคะ คือเนี่ยค่ะ ไม่มีใครเห็นด้วยนะคะ ถ้าเราจะแบบทำสปาชิลๆอย่างเงี้ยค่ะนะคะ มีพื้นที่มีเก้าอี้ไว้ให้รองรับนั่งอ่านหนังสือชิลๆนะคะ คืองาน built-in ไว้ให้ครบเรียบร้อยเลย แล้วก็ตอนนี้ที่โบมาถ่ายก็ประมาณช่วงห้าโมงเย็น คือได้เห็นได้ยินเสียงธรรมชาติเสียงจิ้งหรีดอะไรอย่างงี้นะคะคุณผู้ชม นี่เลย ก็ take view นะคะ นี่ แต่ถ้าสมมติว่าตอนกลางวันแล้วแบบมันมีแสงจ้ามากเราก็ปิดนะคะ ก็ไม่ร้อนไม่จ้ามากด้วย แล้วก็ตรงนี้พื้นที่ของห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็นแบบตรงนี้ก็คือออกแบบมาเก๋มากเลย ไม่ค่อยเห็นบ้านหลังไหนที่เป็นพื้นที่ห้องน้ำเปิดแบบนี้นะคะ แต่เขาก็จะมีตัวของ step เพื่อไม่ให้น้ำไหลออกไปนะคะคุณผู้ชม อันนี้ก็อ่างล้างหน้านะคะ shower นะคะ มีกระจก temper กั้นไว้ให้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นระบบทำติดตั้งเครื่องทำน้ำร้อนไว้ให้ ส่วนมุมของ ทำธุระก็จะแยกก็คือ แบ่งแยกนะคะ อาบน้ำฝั่งด้านนี้ทำธุระฝั่งด้านนี้อย่างเงี้ยค่ะคุณผู้ชม ถัดมานะคะ ด้านหลังโบตรงด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ ซึ่งห้องนอนห้องนี้นะคะ ก็รองรับไว้ให้นะคะ ก็อาจจะเป็นลูกคนโตก็ได้นะคะ ตรงนี้เป็นแบบ king size เลยนะคะ หรือเป็นห้อง master ก็ได้นะคะ ก็มีพื้นที่กว้างค่ะ โทนสีก็จะเป็นสี earth tone นะคะ สบายตา แนวการตกแต่งก็จะเป็นสไตล์มินิมอลนะคะสำหรับห้องนี้ค่ะ กว้างขวางเลยวอลเปเปอร์ติดไว้ให้ครบหมดนะคะ นี่ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ปรับเปลี่ยนสีได้นะคะคุณผู้ชม แล้วก็มีงาน built-in ติดไว้ให้ครบ ส่วนตัวของนี่เลยฟังก์ชันของตู้เสื้อผ้าครบมากเลยนะคะ นี่เลย แล้วก็มุมตรงนี้ก็มีพื้นที่ให้เราแบบ วางของเพิ่มเติมได้นะคะ ห้องน้ำค่ะนี่ ห้องน้ำห้องนี้ก็จะเป็นโทนสีขาวนะคะ มีพื้นที่กว้างขวางค่ะ ต้องทำน้ำอุ่นติดตั้งไว้ให้ครบเรียบร้อยนะคะ โทนสีสว่างเลย ห้องนอนห้องนี้เนี่ยเขาก็จะได้จุดเด่นในส่วนของอ่าเขาจะมีระเบียงด้วยนะคะ มีระเบียงที่อยู่ด้านหน้าบ้านนะคะ คือระเบียงของบ้าน ของห้องนี้ค่ะ กว้างมากนะคะ เผื่อแบบ เจ้าของห้องเนี่ยก็อาจจะแบบเป็นคนที่ชื่นชอบ ที่จะไปสูดอากาศข้างนอกหรือ <laughs> บางครั้งอย่างเงี้ยเราต้องการมุมออกกำลังกายนะคะ ที่บ้านของเราก็มีพื้นที่ออกด้วย นี่เลยนะคะ ออกมาระเบียงกว้างมากวางโต๊ะแบบกว้างขวางได้เลยนะคะ แล้วก็ มีกระจก temper กั้นไว้ให้ครบ มองออกไปก็จะเห็นวิวนะคะสระว่ายน้ำเห็นพื้นที่กว้างเลยค่ะคุณผู้ชมเงียบสงบ แล้วก็จุดเด่นก็คือเราก็จะไม่ได้เห็นแบบมีใครแบบมีเพื่อนบ้านยิงตรงมายังบ้านเรานะคะ เราอยู่ตรงสวนของสนามบาสของหมู่บ้านนะคะ รับชมบ้านกันจนครบเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ที่โบมองก็คือตัวของทำเลที่ตั้งนะคะ ก็ถือว่าดีเยี่ยมเลยอยู่ในโซนอำเภอเมืองนะคะ คุณผู้ชมคือบ้านหลังเนี้ยเราจะไปห้างเซ็นทรัลเฟสติวัลเนี่ยก็ สิบ นาทีเท่านั้นเอง ห้างเซ็นทรัลเฟสติวัลนะคะเป็นห้างขนาดใหญ่เลยก็เป็นมีครบทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตลาดรวมโชคหรือมีโชคมอลล์นะคะ ก็ใช้ระยะเวลาเพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้นค่ะ คือการเดินทางจะเข้าเมืองก็ง่ายค่ะ ไปสนามบินก็ประมาณ ยี่สิบสอง นาทีนะคะ คุณผู้ชมสำหรับพื้นที่ของบ้านนะคะ เนื้อที่ดินก็ให้มาค่อนข้างกว้างเลย หนึ่งร้อยสิบสาม ตารางวา ฟังก์ชันบ้านก็ สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ พร้อมกับพื้นที่ใช้สอยขนาดใหญ่เลยค่ะ สี่ร้อยเก้าสิบสี่ ตารางเมตร ที่สำคัญบ้านหลังนี้นะคะ เขาก็ได้วิวทั้งด้านหน้าบ้านแล้วก็หลังบ้านด้วยค่ะ หน้าบ้านเนี่ยก็จะเห็นวิวสนามบาสนะคะ เราจะไม่เห็นเพื่อนบ้านมองยิงตรงมาบ้านเราก็จะได้รับความเป็น private ส่วนตัว ส่วนหลังบ้านนะคะ ห้อง Master Bedroom เนี่ยก็ได้ take view ภูเขาด้วยนะคะ เฟอร์นิเจอร์ของบ้านหลังนี้ค่อนข้างที่จะให้มาครบเลยค่ะ งาน built-in ครบทุกอย่างนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าก็ครบครัน โบมองว่าถ้าท่านไหนนะคะ มองเป็นแบบอยู่อาศัยนะคะ ก็เงียบสงบ แต่ถ้ามองเป็นการลงทุนนะคะ ก็คุ้มค่าเลยค่ะ ซึ่งโซนนี้นะคะ ก็จะใกล้โรงเรียนนานาชาติ ก็จะเป็นที่นิยมสำหรับชาวต่างชาติที่จะมาเช่าอยู่นะคะ หลังนี้ก็สามารถที่จะปล่อยเช่าได้ยิว เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีได้ง่ายๆเลยนะคะ คุณผู้ชม เพราะว่าตัวของ ฟังก์ชันหน้าบ้านเนี่ยมีให้ถึง สี่ นอน ห้า น้ำ แล้วก็ถ้ามองเป็นแบบการปล่อยเช่าอย่างเงี้ยนะคะ จะทำเป็นแบบ Holiday Home อย่างเงี้ยค่ะ ก็มีสระว่ายน้ำรองรับไว้ให้ด้วยนะคะ ท่านไหนนะคะสนใจที่จะนัดชมบ้านหลังนี้นะคะ ก็โทรหาโบโดยตรงได้เลยนะคะ เบอร์ติดต่อด้านล่างนี้ หรืออยากจะ add Line มาคุยกับเราก็ได้ค่ะ at sign Kumuang นะคะ และถ้าท่านไหนนะคะ มองหาอสังหาริมทรัพย์เพิ่มเติมนะคะ ในจังหวัดเชียงใหม่ ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ดินคอนโดนะคะ สามารถติดตามจากเว็บไซต์เราได้ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท Kumuang Properties ดอท คอม สำหรับวันนี้โบและทีมงานขอตัวลาไปก่อน เจอกันครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ